สวัสดีครับ ผมนาย Phongsathorn hacamchun รหัสนักศึกษา 634991008 คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอนนะครับ วิธีการล้างมือที่ถูกต้องจะช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ครับ เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ ยืนให้ห่างจากขอบอ่างเพื่อไม่ให้เสื้อชิดขอบอ่างครับ เราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ฝ่ามือถูฝ่ามือ 5 ครั้งครับ ขั้นตอนที่2ครับ หลังมือถูหลังมือและซอกนิ้วมือครับ ข้างละ 5 ครั้ง ขั้นตอนที่3นะครับ ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้วมือครับ ข้างละ 5 ครั้ง ขั้นตอนที่4ครับ หลังมือถูฝ่ามือครับ ข้างละ 5 ครั้ง ขั้นตอนที่5ครับ ถูหัวแม่มือข้างละ 5 ครั้ง ขั้นตอนที่6ครับ นิ้วมือถูฝ่ามือข้างละ 5 ครั้ง และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถูข้อนิ้วมือข้างละ 5 ครั้งครับ โดยการปิดน้ำนะครับ เราจะใช้ข้อศอกปิด ยกมือขึ้นเหนือศอกครับ ใช้ผ้าเช็ดมือ โดยจากปลายมือ ข้อมือ และแขนครับ โดยไม่เช็ดย้อนกลับ และทิ้งผ้าครับ ครับ การสาธิตการล้างมือ 7 ขั้นตอนอย่างถูกวิธี ก็สิ้นสุดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ